สวัสดีจ้าทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรลดฝ้าลดกระเร่งผิวขาวแบบง่ายๆเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นดินสอพองนะคะ ดินสอพองตัวนี้หาซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะคะเขาจะเป็นแบบที่บดละเอียดมากๆเลยนะคะสำหรับพอกหน้าใช้แบบนี้จะดีมากๆเลยนะคะ ในส่วนของดินสอพองก็จะช่วยขจัดความมันบนใบหน้าได้ดีมากๆเลยนะคะ ในส่วนของดินสอพอง ก็จะเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ มีปัญหาเรื่องสิวและก็ผิวมันนะคะทุกคนเราจะใช้ดินสอพองอยู่ที่1ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็น ผงมะขามนะคะ ใครไม่มีผงมะขามก็ใช้เป็นมะขามสด มะขามเปียกให้เราไปคั้นเอาแต่เนื้อของเขาได้เลยนะคะ ในส่วนของผงมะขามตัวนี้นะคะ หาซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะคะ ในส่วนของผงมะขามตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับกับคนที่ ผิวมันนะคะ ผู้ที่ต้องการทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวไวนะคะ ในส่วนของผงมะขามนะคะเขาจะมีกรด AHA ของผลไม้อ่อนๆนะคะเขาจะช่วยลดฝ้าลดกระช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ หาซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะคะ เราจะใช้ผงมะขามอยู่ที่1ช้อนชา ถ้าใครใช้เป็นมะขามสดที่เราคั้นเองนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ 2-3 ช้อนชาเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นนมรสจืดนะคะ หรือใครจะใช้เป็นโยเกิร์ตสามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของนมก็จะช่วยทำให้ผิวของเราขาวเนียนนุ่มช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ เราจะใช้นมอยู่ที่ 1-2 ช้อนชา หรือกะเอาตามปริมาณที่เราทำเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หรือใครจะใช้เป็น baby oil เป็นน้ำมันมะกอกได้เลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเขาจะช่วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื่นมากๆเลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนาะเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอยู่ที่1ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ เพราะว่าเขาเป็นผงมะขามนะคะเขาจะไวต่อแสงนะคะ เพราะว่าผงมะขามครับในส่วนของมะขามเนาะเขาจะมีกรด AHA ของผลไม้อ่อนๆนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตอนเช้านะคะ แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ ถ้าเขาข้นแบบนี้ให้เราเติมนมลงไปได้เลยนะคะ ทุกคน เราไม่ทำข้นหรือไม่ทำเหลว แล้วก็ไม่แนะนำให้ทำเก็บนะคะ สามารถทำได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะให้เห็นผลเร็วเราก็ขยันทำอย่างต่อเนื่องนะคะ ทุกคนเพราะว่าเขาเป็นสูตร DIY ทำครั้งสองครั้งจะไม่เห็นผลนะคะ นี่เลยนะคะ มีช้อนมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็ล้างช้อนตัวที่เราผสมเลยนะคะล้างหน้าให้สะอาดนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาพอกได้เลยนะคะ นี่คือหน้าสดนะคะ ส่วนตัวไม่ได้แต่งหน้านะคะ ทาปากอย่างเดียวนะคะ ทุกคนหน้าสดเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ มีส่วนผสมของมะขามหรือมะนาวแบบนี้นะคะ แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ พอกหนาๆได้เลยนะคะ ทุกคน พอกหนาๆได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 10-15 นาที หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ